โซบะสุดแปลกเติมไม่อั้น สวัสดีครับทุกคนผมชื่อมะม่วงเป็นคนญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่ผมเป็นคนไทยที่เกิดเป็นประเทศนะครับตอนนี้มะม่วงอยู่ที่จังหวัดอิวาเตะถ้าจะพูดถึงอาหารของอิวาเตะก็คือวังโกโซบะพนักงานจะไม่เลิกเติมโซบะจนกว่าเราจะยอมแพ้นะครับที่มาวังโกโซบะคือว่ากันว่าเรื่องเกี่ยวกับการจัดงานเลี้ยงที่มีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมากร้านไม่สามารถต้มโซบะเยอะๆในครั้งเดียวได้จึงต้องต้มโซบะเล็กๆน้อยๆแล้วใส่ในชามเสิร์ฟออกมาให้ผู้เข้าร่วมงานกินเรื่อยๆชื่อวังโกโซบะมาจากคำว่าวังหมายถึงชามและโกทำให้ดูน่ารักหมายถึงโซบะอยู่ในชามเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับเมื่อต้องการหยุดก็วางฝาบนชามและพูดคำว่าไมตะแปลว่ายอมแพ้แล้วคนทั่วไปกินโซบะได้ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ ชามคนที่เคยกินเยอะที่สุดก็คือมากกว่าห้าร้อยชามกินได้ยังไงมาเดากันนะครับว่าครั้งนี้มะม่วงกินได้กี่ชามเขียนในช่องคอมเมนต์ด้วย